วันนี้เรามาเล่น Challenge แย่งมรดกในเกม The Sims 4 กันค่ะ พี่น้อง 3 คนที่เกลียดกันสุดขั้วหยุมหัวกันทุกวิ ต้องทำตามคำขอของคุณยายให้ดีกันก่อนที่แกจะจากไป ไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครได้รับส่วนแบ่งมรดกค่ะ เราจะต้องทำตาม list อันแสนยากเย็นเหล่านี้ให้ครบ เราจะทำสำเร็จไหม ทุกคนจะได้มรดกเท่ากันหรือเปล่า แล้วใครจะโดนหยุมหัวบ่อยสุดไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะทุกคนใครที่เพิ่งรู้จักช่องเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดี
Challenge ที่เราพูดมามันก็คือโหมดการ play scenario ในเกม The Sims 4 หรือสถานการณ์บังคับที่มีการกำหนดกฎต่างๆมา และผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่ค่ะ โดย challenge นี้มีชื่อว่า Family Fortune ค่ะ เขาจะบังคับให้เราเล่นซิมทั้ง 4 ท่านนี้ค่ะ คนแรกนิซ่า คุณยายผู้ซึ่งผิดหวังกับลูกหลาน เอวา หลานสาวคนโต มีนิสัยใจร้าย เอ็ดจี้เป็นหลานคนกลาง ที่มีนิสัยขี้เกียจ และไลล่าคนสุดท้าย youngest granddaughter hot headed เป็นคนที่ขี้หัวร้อนค่ะสามคนนี้เข้ากันไม่ได้อย่างสิ้นเชิงค่ะ เราจะทำอย่างไรคะ ก่อนที่เราจะไปกด play นะคะ เพื่อความโปร่งใสของที่มาไอเดียเราเห็นช่องต่างประเทศคุณคนนี้เขาเล่นแล้ววุ่นวายดีมาก เราเลยเอามาประยุกต์เล่นในรูปแบบของช่องเราดูกันค่ะ ไปติดตามพี่แกนะคะ เดี๋ยวลิงก์ไว้ใน description แกหัวเราะแซบพูดอิงชัดสำเนียง British ได้ฝึกอิงด้วยค่ะไปตามเริ่มกัน และนี่ก็คือเมือง Oasis Spring เราตั้งใจให้ครอบครัวนี้อยู่ในบริเวณเดียวกันกับครอบครัวแลนกะผู้ร่ำรวยและครอบครัวคาเลียนเต้ผู้โด่งดังค่ะ และบ้านที่ถูกใจเราก็ต้องเป็นหลังนี้เลยค่ะ ย้ายไปกันอ่ะและไหนๆก็เล่น scenario ของ EA จะให้เกียรติ EA ด้วยการเล่นบ้านแบบไม่ใช้ CC กันไปเลย จะเป็นแนวบ้านผู้ค้ายาอันโด่งดังแถบเม็กซิโกนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะขึ้นมาเลยค่ะ สิ่งที่สั่งให้พวกเราต้องทำโอ้โอแต่อย่าเพิ่งตกใจที่หน้าตาซิมไม่ตรงปกนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำการแปลงโฉมค่ะ คุณยายนิซ่าคะดิฉันขออนุญาตแปลงโฉมให้คุณค่ะอ่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก คงคอนเซปต์เพชรใหญ่กว่าหน้าทุกซีซั่น feel แม่พระเอกคนนั้นที่ไม่ชอบเราค่ะ เอวาหลานคนโตนิสัยใจร้าย มาด้วยคอนเซปต์ไม่แดงไม่มีแรงตบตี จุดเด่นแต่งตัวผู้ดีเอาใจคุณยายเก่งๆ แต่งหน้าเพิ่ม 2 เบอร์เสมอเมื่อเจอฟิตเนสฉายารักแท้แพ้พร้อมเพย์ปักเมนนางกันได้ในช่องคอมเมนต์ค่ะ เอ็ดดี้แลนดรีหลานคนกลางชายหนึ่งเดียว หนุ่มเนิร์ดสุดขี้เกียจ คติประจำใจเงินซื้อความสัมพันธ์ไม่ได้ถ้าไม่มากพอ ชอบสีเขียวเพราะคิดว่าเหนียวซับ เหตุเดียวที่มาเพราะชอบดูเอวากับลีล่าตบกัน ลิล่าน้องสาวคนเล็กหัวร้อนง่ายตบได้ไม่ยั้ง เกลียดพี่สาวที่แย่งสีแดง หลังๆใช้ม่วงเสริมดวงวันเกิด หยุมหัวได้แบบ unlimit ถ้าไม่ขิดไม่ยอมค่ะ Grandma angry Grandma โกรธจัดดิฉันไม่กล้า unpause เลย กลัวเขาตบตีกัน เมื่อกด play ไม่ทันไร ซิมก็เกิดอาการฟ้องตบตีขึ้นมา diabolical rascal จะให้เอวาเกลียดคนเจ้าเล่ห์หรือไม่ ถ้าหนึ่งใน challenge ของการได้มรดกคือการต้องทำให้ทุกคนรักกัน ฉะนั้นฉันจะไม่เริ่มต้นด้วยการที่ให้เอวาเกลียดใครทั้งสิ้น Oh my god ยังไม่จบ ดิฉันกด noti มา 3 ครั้งรวดยังไม่จบ นี่เป็น challenge ที่ซิมขี้บ่นที่สุดเท่าที่ฉันเคยเล่นมาเลยค่ะ If you want to have any hope in inheriting a share of my fortune ถ้าเธออยากจะมีหวังในการได้รับมรดกของฉันแม้แต่นิดเดียวแล้วก็พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิว่าเธอเปลี่ยนไปแล้วเราจะเลือก option ที่1นะคะ ขอโทษค่ะคุณยาย อย่าโกรธเลย เราจะพยายามเปลี่ยนค่ะ Ask about day นะคะว่าวันนี้ของคุณยายเป็นยังไงบ้างคะทำให้ความสัมพันธ์ลบแค่ไปคุยดีๆ อย่าง friendly เอวาแค่เห็นลีล่าก็ขึ้น bubble อยากจะใส่เดี่ยว เดี๋ยวเราลอง friendly ดูสิเอ้ยทักทาย You three can hardly sit in a room together without squabbling like a school kid เป็นพี่น้องกันก็ต้องทำงานเป็นทีมด้วยกันสิ ไม่ใช่เถียงกัน ถ้าพวกเธอไม่สามารถดีกัน ในงานดินเนอร์ของครอบครัวสักหนึ่งงานไม่ได้ ฉันจะบริจาคเงินสมบัติของฉันทั้งหมดให้ครอบครัวที่คู่ควรยิ่งกว่านี้ No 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 grandma grandma please calm down calm down grandma ใจเย็นนะคะ เช็คแล้วนะคะ grandma mood สำเร็จค่ะ เพราะว่าเราตกลงที่จะดีกันในหนึ่ง family dinner ให้ได้ค่ะ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำคือ throw a dinner party นะคะ สวยงามกว้างขวางน่าจะทำอะไรง่าย family dinner ก็น่าจะจัดตรงนี้ได้นะคะ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลา use the phone to plan social event นะคะ เราก็จัด party dinner กันเลยดีกว่าค่ะ เราไหวไหมทุกคน เราต้องไหว ยังไม่ทันสร้างความสัมพันธ์อะไรเลย แต่เราต้องดีกันภายใน dinner party นี้ให้ได้ เราจะพยายามค่ะ บ้านที่จัดก็คือที่เนี่ยแหละค่ะ เริ่มต้นนะบัด now ค่ะ เราจะให้เขาคุยกันนะคะ แล้วก็คุณยายด้วยค่ะ สามารถคุยกันแบบไม่ลบได้ไหมคะ เราจะคุยอะไรดี เอาอย่างนี้ไหมเล่าเรื่องตลก ก็สองคนนี้คุยกันดีๆ ได้ไหมคะ Family Kiss apologize apologize เอ็ดดี้ได้โปรดขอโทษก่อนเลยได้ไหมหุยสีแดง สีแดงลดลงแล้วทุกคนเราก็บวกแล้ว Oh my god มัน work ค่ะ Find common ground ค่ะ หาจุดเชื่อมโยงระหว่างกันและกันให้ได้นะคะ ความเป็นพี่ใหญ่นะคะ เรามา apologize อ้าวพอมานั่ง bubble bubble เกลียดชังเอ็ดดี้ก็ขึ้น คือทุกคนเกลียดกันค่ะ จะให้ดูบาร์ความสำคัญนะคะ แดงพร้อมหยุม คนเราไม่สามารถเล่นโดยไม่ pause ไม่ได้เลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเยอะและเร็วมาก นี่มันไม่ใช่ความยากระดับ intermediate ธรรมดาสำหรับเรา เราว่ามันยากมาก คุณจะมาแต่งตัวอย่างนี้ได้อย่างไร ใส่ชุดงานปาร์ตี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะเอวา อย่าทำให้คุณยายโกรธสิ ความดันแกขึ้นแกจะหัวใจวายยังไม่ทันเซ็นพินัยกรรมเลย เอ็ดดี้คุณก็ต้องดีกับพี่ด้วยเช่นกัน พี่ยอมขอโทษเอ็ดดี้แล้วเอ็ดดี้ก็ต้องยอมขอโทษพี่โอเคไหม ไหนเตรียมสิคะว่าสิ่งต่อไปเราจะต้องทำอะไร เราจะทำทันไหมเถอะ heal negative emotion เขาบอกว่าให้เราต่างคนต่างขอโทษกันไปกันมาเรื่อยๆนะคะ ดิฉันทำแล้วค่ะ ไม่ work ไม่ work อย่างมาก เราติ๊กถูกไป 4 อย่างแล้วจริง ๆ หรือมันอาจจะง่ายคะเนี่ย และในเมื่อเอ็ดดี้นอนเต็มอิ่มคนแรกนะคะ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะไปเล่นกับขยะไม่ได้ คุณต้องมาเสิร์ฟอาหาร ดีมากเอ็ดดี้ที่พยายาม และคุณก็ call to meal ด่วนเลยค่ะ ให้ทุกคนตื่นมาทานอาหารเดี๋ยวนี้เลยลีล่าตื่นมาด้วยความหิวพอดีค่ะอ้าวเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ทุกคนขอโทษกันและกัน อันดับแรกให้เอ็ดดี้ขอโทษคุณยายก่อนค่ะ และก็ให้เอ็ดดี้มาขอโทษน้องสาวด้วยค่ะ Apollo เราจะให้เอวา apologize อีกครั้งนะคะ ขอโทษค่ะคุณยายขอโทษ หนูขอโทษจริงๆค่ะคุณยายอุ้ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะคะ ขอโทษแค่คุณยายนี่แหละค่ะ เพราะอะไร คนเซ็นสมบัติค่ะ ควรจะมีกิจกรรมที่ทำด้วยกัน เรามาดูทีวีด้วยกันทั้งหมดดีไหมถ้านั่งดูตลกด้วยกันหน้าทีวีไม่ทำให้ความสัมพันธ์ขึ้นดิฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรแล้วล่ะค่ะ apologize ลีล่าเร็ว apologize เพราะว่าตามกฎต้องบอกว่าต้องให้ขอโทษกันไปเเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะต้องฮิวความสัมพันธ์ให้ได้ค่ะ To Cloud Gate นะคะ ไปดูท้องฟ้าด้วยกันความสัมพันธ์จะขึ้นเร็วหรือไม่คะ เป็นยังไงเหมือนทุกอย่างจะดีขึ้นไหมอุ้ยความสัมพันธ์บวกบวกรัวๆทุกคน เอวาไม่มีสีแดงต่อกันแล้วค่ะ ยายเห็นไหมเนี่ย เรารักกันแล้วนะคะ ยายรู้หรือไม่ ความสัมพันธ์เขาค่อนข้างแดงกันมาก แดงมากยิ่งกว่ากับลีล่าซะอีกค่ะ ระหว่างเอ็ดดี้กับเอวาโอ้บวกขึ้นมาแล้วทุกคนบวกรัวๆที่ฉันทำมาทั้งหมดทำไมหล่อนหยุมหัวกันอีกแล้วก่อน เอวาตอนนี้ไม่มีใครเกลียดกันแล้วนะคะ นอกจากกับคุณยาย ฉันลืมคุณยายไปได้อย่างไร ทางนี้ก็กำลังเชื่อมความสัมพันธ์กับคุณยายรัวๆเลยค่ะ เดี๋ยวไม่เซ็นมรดก คือความสัมพันธ์กับคุณยายซ่อมยากสุด ถ้าเราให้เงินคุณยายอะค่ะทุกคน เพราะคติของเอ็ดดี้คือความสัมพันธ์ซื้อได้ถ้าเงินมากพอค่ะ <gasps> คุณยายชอบ คุณยายชอบ คุณยายชอบเงินไม่บอกแต่แรก แม่ยาย ทุกคนพอให้ยายปุ๊บความสัมพันธ์เป็นสีเขียวเลยจ้ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์คือยายรักขึ้นมาเลยค่ะ และเอ็ดดี้ก็ต้องให้เงินลีล่าด้วยค่ะ ลีล่ารักไหมลีล่าโอ้ลีล่าชอบ โอเค ให้เขามาดูท้องฟ้าด้วยกันนะคะ สลับคู่ดูท้องฟ้าไปเรื่อยๆ และความสัมพันธ์แดงก็หายไปแล้วค่ะเอ็ดดี้กับลีล่า yes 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 คุณเอวาต้องแก้ความสัมพันธ์กับคุณยายนิสา สรุปความเห็นส่วนตัวตอนนี้ก็คือยายไม่พอใจที่เราทะเลาะกัน แต่พวกเราดีกันหมดแล้วมีแค่ยายที่ยังโกรธเราค่ะ พูดตรงๆเอาละวันนี้ได้ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะคะ นอนก่อนค่ะ ทุกคนต้องดูแลความต้องการของตัวเองด้วยเช่นกันอ่ะขออนุญาตไปดูแลความต้องการของซิมแต่ละคนก่อนนะคะ และเอ็ดดี้ก็เข้านอนไปแบบตัวเหม็นก็สมกับความเป็นเอ็ดดี้ค่ะ และแน่นอนคนที่ตื่นคนแรกก็คือเอ็ดดี้อีกแล้วค่ะ ตัวเหม็นหึงเลย ตื่นมาอาบน้ำก่อนเลยจ้ะพ่ออ่ะเจ้าหญิงเอวาคะช่วยกรุณาตื่นค่ะ เอาอย่างนี้ให้เอวาเนี่ยช่วยกรุณาขอโทษคุณยายอีกรอบดีไหม find common ground เลย ความสัมพันธ์ลดเมื่อเงินหมดงั้นเหรอยาย โอเค ยายกับเอวาเขียวแล้วค่ะ เขียวเร็วมากอ๋อลีล่ายังไม่ดีกับคุณยายนั่นเองทุกคนมันเลยไม่ check out นะคะ เมื่อกี้สีแดงกำลังจะหายไป ยายก็ด่าเรา ฉันจะบ้า โอเค Family Kiss กันแล้วทุกคน happy Oh my goodness Oh my goodness ไม่มีสีแดงในบาร์ใดๆของใครแล้วค่ะ หนึ่งในสิ่งที่เราคิดว่า heal ความสัมพันธ์ได้ดีที่สุดคือ ลองต่อจิ๊กซอว์ด้วยกันดูไหมเอาละมาทำกิจกรรมต่อจิ๊กซอว์ด้วยกันดู และห้ามกิจกรรมหยุมหัวทั้งหมดเลยในคลับนี้ค่ะ อ่ะ มาจัดโต๊ะให้โต๊ะนี้เป็นจิ๊กซอว์ด่วนเลย เอาละเอ็ดดี้ไปไหนเนี่ยฮัลโหล เป็นภาพที่ดิฉันรอดูเหลือเกิน ความสัมพันธ์ขึ้นรัวๆหรือไม่อย่างไร แล้วทำไมนี้ยังไม่เช็คถูกอีกอะมันจะต้องฮิลแค่ไหนคะ ชัดเลยค่ะ คนที่ยังไม่ขอโทษทุกคนก็คือคุณยายค่ะลีล่าล่ะ คุณยายขอโทษลีล่าหรือยังนี่เราฮิลแล้วนะทำไมยังไม่เช็คถูกอีกอะขอร้อง เอาล่ะเอ็ดดี้นั่งอยู่คนเดียวข้างล่างพร้อมรับคำขอโทษแล้วค่ะ ทุกคนต้องต่างขอโทษกันและกันให้ครบ ทุกคนเราผ่านแล้ว ขอโทษกันและกันแล้วค่ะดีใจมาก อะไรนึกว่าจะง่ายมีมาใหม่เหรอ ต่อไปสิ่งที่ต้องทำมาเยอะอย่างเงี้ยทำไมคุณยายขอเยอะมาก Everybody have to got a job ทุกคนจะต้องมีงานงั้นเหรอ
มาต่อกันค่ะที่ stage ต่อไปที่ต้องแสดงให้เห็นความมั่นคงของชีวิตแต่ละคนก่อนที่คุณยายจะมอบมรดกให้เรา
ขอแค่ทุกคนมีงานนิดๆหน่อยๆ ฉันก็พอใจแล้วอะแต่ลองตอบคำตอบนี้ค่ะ เอาใจเจ้าของมรดก I guess it is time to grow up ฉันว่าพวกเราก็คงต้องโตกันแล้วจริงๆแล้วครับคุณยาย แล้วก็ในเมื่อทุกคนหิวข้าวทำไมไม่มาทานข้าวด้วยกันซะล่ะ จะได้นั่งคุยกันบ้าง ยายไม่สนแล้วค่ะบ่นเสร็จก็ไปนอน
สนุกสนาน นี่ไง ครอบครัวที่คุณคู่ควรค่ะ
ลีล่าบอกเกลียดเอ็ดดี้หล่อนดีกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ให้นางเป็นไรดีอ่ะ คือนางไม่ได้อยากทำงานหรอกนะคะ นางมาที่นี่เพื่อมารอรับสมบัติเท่านั้นเอง
บาริสต้า และคนที่2เอวาค่ะ
เป็นนักบินอวกาศไปเลยค่ะ นักบินอวกาศ
แล้วเหมือนเราจะจำได้ว่ากิจกรรมนี้นอกจากจะเพิ่มทักษะแล้วเนี่ยมานั่งเล่นด้วยกันก็เพิ่มความสัมพันธ์ด้วยนะคะ
เนื่องจากว่านางเป็นคนขี้เกียจแล้วดูท่าจะขี้เกียจเดินทาง นางก็เหมาะที่จะเป็นฟรีแลนซ์โปรแกรมเมอร์อยู่ที่บ้านนะคะ และก็รับงานมาเลยค่ะอีพ่อ 185 simoleon เริ่มเลย โอเค ยายมาคุยกับเรานะคะ oh my god แต่ฉันก็คาดหวังที่จะเห็นมากกว่านี้อยู่นะ ยายเป็นวัยทองที่โลภมากนะเนี่ย It's time you get out there and met your better half though I highly doubt you can แน่จริงก็หาแฟนให้ได้ดิ แต่ฉันว่าอย่างเธอน่าจะหาไม่ได้หรอก ฉันว่ายายอะร้ายสุด ถูกปะ
ฉันจะออกไปหาแฟนได้โอเคค่ะ คุณคิดว่าระหว่างนิซ่ากับลิลล่าเป็น jokester กันหรือไม่ได้ค่ะ โอเค อะไรก็ตามที่ไม่ใช่การเกลียดชังนะคะ โอ้โหลีล่าแอบมาประจบคุณยายอยู่ตรงนี้ ช่วงแข่งกันประจบยายค่ะ
แหมแม่ลิลล่าก็ร้ายเอาเรื่องนะคะ เราจะจีบใครดี ชอบเงินอย่างนางอะฉันว่านางน่าจะชอบตระกูลคาเรียนเต้ค่ะ ไปเคาะประตูบ้านเขากันเลย เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน
เอ็ดดี้เหมาะกับสาวผมบลอนด์นะคะ แรงบันดาลใจเอ็ดดี้คือ money เท่านั้น จริงๆแล้วอะอยากจะควงไปให้ยายเห็น ไปงั้นๆแหละ จะได้สมบัติ ไปพูดอะไรให้เขาผิดใจอีกเนี่ย oh my god ทุกคนเขาไม่ให้จูบ เดี๋ยวเขาไม่ชอบเรา นางบอกไม่เอาค่ะ ยังไงก็ไม่เอา จีบไม่ติดจ้า มาถึงบ้านแล้วแต่เราเพิ่งเห็นช่องนี้ได้อย่างไร เราต้องหาเงิน 10,000 simoleon ให้ได้ทำให้ยายเห็นให้ได้ค่ะว่า เราก็สามารถที่จะหาเงินช่วยได้เหมือนกันไม่ได้ใช้อย่างเดียว
อีกวิธีหนึ่งที่จะได้เงินเร็วนะคะ คือ Digital Sketchpad ค่ะ ชีต้องใช้วิธีนี้แล้วแหละ ไม่งั้นไม่ทันหรอกค่ะ 10,000 simoleon จะหาจากที่ไหนก่อนยายจะเสีย
งั้นแปลว่าเพื่อช่วยกันทำให้สำเร็จเร็วขึ้นนะคะลีล่าก็ต้องเปลี่ยนงานค่ะ งานนี้ไม่ได้ค่ะเงินไม่พอหรอก เป็นนักเขียนฟรีแลนซ์ดีกว่าค่ะ แล้วก็โอ้โห encrypt ไฟล์ยังไม่เสร็จอีกเหรอเอ็ดดี้
และงานนักเขียนได้ครั้งละ 3,000 ก็มีนะ แต่เริ่มต้น 155 ก่อนค่ะ โปรแกรมเมอร์ไม่สำเร็จ something went wrong oh my god you got one job ในขณะที่ลีล่าดูกลายเป็นว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยสวยกว่าคนอื่นนะคะ ความสัมพันธ์ก็ราบรื่น
โอ้เขียนเสร็จแล้ววินางเขียนเร็วนะ
ได้เงินแล้วทุกคน 186 ลีล่าเก่งมาก รับงานต่อรัวๆเลยค่ะอ่ะ คนแรกที่หาเงินได้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นลีล่าดิฉันนึกว่าจะเป็นเอวาซะอีก และคนที่ได้เรื่องน้อยที่สุดก็คือเอ็ดดี้ค่ะแน่นอนทำไมเอ็ดดี้ดูความหวังลิบหลีมากเลยอะจะต้อง encrypt ไฟล์ถึง 5 ครั้ง นางก็ทำไป 2 วันแล้วอะไม่สำเร็จสักที โอ้ได้เงินเพิ่มอีกแล้วนะคะ 342 simoleon ใน 10,000 ทุกคนอย่าให้ลีล่าเป็นตัวแบกสิได้โปรด ลีล่าหาเงินได้ทีละ 240 แล้วค่ะ เขียนหนังสือนิทาน แล้วก็รับ job แรกมาเลยเอวานี่ไง 305 แค่เริ่มต้นก็เยอะแล้วฉันปวดหัวมากนะกับการที่เอ็ดดี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ต้องแตกไฟล์ 5 ครั้งเพิ่งทำไป 2 ครั้งก็เข้านอนมาวาดไอคอนวาดไอคอนต่อด่วนเลย ต้องวาดตั้ง 3 อันทำไมทุกคนหาเงินยากกว่าน้องเยอะมากเลยอะเอวาบอกว่าอยากมีผู้ หมายความว่าไงเอวาโอเค ดูซิว่าจะได้รับการ approve ไหมสำหรับเอวาค่ะ เหลืออีก 2 อันถ้า approve หมดถึงจะได้เงินนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีใครได้เงินประสบความสำเร็จได้เท่าลีล่าซึ่งได้มา 3 รอบแล้วนะคะ คุณพระเอ็ดดี้อีกแล้วค่ะ ผู้อู้งาน ไม่ approve ก็ต้องแก้ my god เอาล่ะ แก้เสร็จแล้วค่ะ ส่ง for approval ด่วนเลยค่ะ ไม่ผ่านค่ะ เรื่องนี้มีแต่ความโชคร้ายค่ะลีล่าได้เงินมาอีก 288 เป็น 630 ใน 10,000 เร็วเอวา ส่งไปให้ approve ด่วน ไม่ approve oh my ตอนนี้คนที่ทำเงินอย่างต่อเนื่องมีแค่คนเดียวคือลีล่านะคะ ทุกคนดิฉันว่าการหาเงินอย่างสุจริตของเอวาไม่ใช่ทาง นางจะต้องหาคนมารักนางมาเปนาง คนอย่างเอวาน่ะเหรอคะ ใช้ตุ๊กตาวูดูแน่นอนค่ะ แต่เราจะต้องเดินทางไปอยู่ใกล้ๆ คนที่เราจะใช้ตุ๊กตาวูดูนะคะ เราจะไปหลอกเอาเงินหมื่นจากจอห์นนี่เซสเพราะเขาเป็นลูกหลานตระกูลแลนกราฟใช่ไหมถ้าที่ฉันจำไม่ผิด สวัสดีจอห์นนี่เซสยินดีที่ได้รู้จัก จากนี้ไปชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมค่ะ จีบติดโดยที่ยังไม่ทันได้ใช้ตุ๊กตาวูดู แต่เพื่อให้ทุกอย่างมันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ ใช้ตุ๊กตาวูดูเรียบร้อยค่ะ เขาจะรักหลงเราแน่นอนจอห์นนี่เซสเย้เป็น boyfriend ของเราแล้วทุกคน <gasps> สามารถขอแต่งงานได้แล้วทุกคน เราจะ propose แล้วนะคะ แล้วให้เขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเรากันค่ะทุกคน moving in together แล้วค่ะ เราจะเอาจอห์นนี่เซสเข้ามาอยู่กับเรา และเงินที่เราจะได้จากเขาก็แน่นอนค่ะ เป็นเงิน 20,000 simoleon เฮ้ยมันจะถูกนับไหมอะเงินจากการแต่งงานแบบนี้คุณยายจะนับไหมคะ ทุกคนคะ มันนับ ทุกคนเรารัก scenario นี้ มันนับค่ะ ที่บอกว่าต้องหาเงินให้ได้ 10,000 ชีเอวาเป็น MVP ตัวจริง หาให้ที่บ้านได้เรียบร้อยจากการ ขอเงินสินสอดจากผู้ชาย กลับบ้านกันเพราะตอนนี้task ใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่ต้องตรากตรำทำงานอีกต่อไป ไม่ทุกคนถึงเวลาของคุณยายแล้ว คุณยายกำลังจะตายแล้วค่ะ คุณยาย เราจะได้มรดกไหม เราจะได้มรดกหรือไม่ No ยายเหลือแต่โกฐกระดูกแล้วค่ะ แล้วก็มีtask หลังคุณยายเสียอีกค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้สมบัติกันง่ายๆนะคะทุกคน ให้มาร้องไห้คร่ำครวญให้หลุมศพคุณยายเออนั่นแหละค่ะ ใส่ skill ลงไปเยอะๆ skill ร้องไห้น้ำตาร่วงต้องมา ให้ engrave นะคะ คือให้สลักลงไปเกี่ยวกับคุณยายค่ะว่าเราอยากบอกคุณยายว่าอะไร หนูรักยายและเงินของยายมากนะ แล้วลีล่าก็เอาคุณยายมาใส่กระเป๋าเรียบร้อยค่ะ เพื่อเอาโกศคุณยายไปตั้งในสวนนะคะ และเราจะอ่านพินัยกรรมกันแล้วค่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนมานั่งรวมกันที่ห้องชั้น 2 นี้ด่วนเลยค่ะ จะได้เป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเปลี่ยนชุดให้เหมาะสมด้วยค่ะในการอ่านพินัยกรรม มันอยู่ในกระเป๋าของลีล่านะคะทุกคน Oh my god ทุกคนเราได้เงินมาแล้วเดี๋ยว แต่ไม่รู้ว่าใครได้เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ ผลคือเราสำเร็จค่ะ Story ending made grandma proud ในที่สุดยายก็ภูมิใจในตัวเราค่ะ The three squabbling siblings did it. Dear Lila Landry นี่จดหมายถึงลีล่านะคะ I leave to you the sum of 28,368 ให้เงินถึง 20,000 simoleon เลยเหรอคะ 28,000 ฉันก็กังวลถ้าให้มากไปพวกเธอก็จะทำตัวสเปะสปะกันอีก อ้าว หวังว่าจะพอช่วยค่าใช้จ่ายหลานได้บ้าง But it is also a reminder that you must take responsibility from your own success. ยายให้น้อยเพราะอยากจะให้รู้ว่าความสำเร็จต้องหามาเอง ฉันให้เงินทุนนี้สำหรับพวกเธอสร้างธุรกิจขึ้นมาเป็นของตัวเอง แล้วก็สร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาเถอะนะ ยายหนูไม่อยากทำงาน หนูไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไปย้อนดูวิดีโอแป๊บหนึ่งค่ะว่าลีด้าได้ 28,000แล้วคนที่เหลือได้เท่าไหร่คะ ทุกคนคะช็อก cinema เราไปย้อนดูแล้วสรุปว่า คุณยายให้เงินลีล่าคนเดียวค่ะสองหน่อนี้ไม่ได้ เอวา ผู้หาเงินมาให้จนได้จากการแต่งงาน แต่คุณยายไม่ยอมรับแน่เลยค่ะ คุณยายรู้ทันแน่เลยว่าเป็นเงินไม่ได้สุจริตนะคะ และเอ็ดดี้ก็ขี้เกียจเหลือเกิน พูดจริงจนถึงวันนี้นางยังทำโปรเจกต์นี้ยังไม่เสร็จเลยค่ะ กลายเป็นผู้ชนะ EP นี้win-win เลยคือคุณลีล่าค่ะ ได้ไป 28,000 คนเดียวจุกๆ ความน่าเศร้านี้ไม่ได้เกิดจากความเศร้าที่ยายเสียนะคะ เศร้าที่ฉันมาทำอะไรตรงนี้ แสดงละครอยู่ตั้งเป็นสัปดาห์ไม่ได้เงินสักกระแดง ส่วนคนนี้ก็โอเคคุ้มแล้วล่ะได้เห็นพี่น้องหยุมหัวกันก่อนไป แต่ตอนท้ายๆลีล่ากับคุณยายก็คือประจบประแจงสนิทกันมากจริง ๆนะคะ และก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับ scenario นี้แย่งมรดกของเราถูกใจทุกคนไหมคะ ทุกคนเคยเล่น scenario กันไหมคะในเกม The Sims 4 ลองไปเล่นดูกันได้นะ สนุกมาก นี่ขนาดว่าเราไม่ได้ใช้ mod ระบบเกมอะไรเลยนะคะ บ้านก็ไม่ได้ใช้ mod อะไรเลย อย่างเดียวที่ใช้ก็คือเครื่องแต่งกายผิวผมนะคะ สนุกได้ขนาดนี้เหมือนกันดราม่ามาก ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกกำลังเบื่อ ก็โหลด save file ที่มีคน renovate เมืองไว้ทั้งเมืองอย่างสวยงามอย่างนี้ พร้อมกับเล่น scenario นี้แล้วลองมาแชร์ในคอมเมนต์ดูค่ะว่าเล่นกันแล้วใครได้สมบัติไปบ้างคะ แล้วเราก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์กำลังใจจริงๆค่ะช่วงนี้ล้นหลามมากขอบคุณทุกคนมากๆๆๆๆเลยค่ะสำหรับใครที่เราตอบแสดงความขอบคุณไม่ทันก็ขอขอบคุณไว้ในนี้เลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ
แจ้งข่าวสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรม Giveaway ของช่องเรานะคะ การประกาศผลอย่าลืมนะคะ ดูใน Community Tab ของวันอาทิตย์นะคะที่ 2 กรกฎาคมค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ EP นี้เช่นเดิมนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกคน บ๊ายบาย